เอาละครับวันนี้ก็มาต่อกับ Jurassic World Evolution 2 ใน DLC Dominion Biosyn part ที่ 3 นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเขาให้เราไปทำการวิจัยครับ Pyroraptor นะ แล้วก็เก็บรวบรวมจีโนมของ Pyroraptor ครับให้ได้ 100% แต่ก่อนจะไปวิจัยครับมีแจ้งเตือน ไฟฟ้าดับตรงนี้ครับกงกะลิไมมัส เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งไฟฟ้าเพิ่ม อันนี้ แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ จะได้แบบสวยงาม มั้ง สวยใครสวยมันเนาะ โอเคไฟฟ้าเพียงพอครับตอนนี้ก็ไปทำการปลดล็อก stage ที่ 4 นะครับ Pyroraptor จ้างนักวิจัยนะฮะ ก็เป็นคนนี้ คนนี้ แล้วก็คนนี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามา ดูอัปเกรดดีกว่าครับ มีอะไรอัพบ้าง part ก่อนเราไม่ได้อัพตรงนี้ อัปเกรด Fossil Center นะครับ อัปเกรดRanger Team ศูนย์สำรวจแล้วก็ Staff นะฮะ ก็ได้อัพมาเลย คนนี้ โอเค ต่อไปก็รอนะฮะ ระหว่างรอเรามาดูที่เจ้าไดเมโทรดอนดีกว่า มันทำอะไรอยู่ น้องกำลังกินอาหารนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะ comfort ดีมาก park เราเลี้ยงอย่างดีฮะ เนื้อหมูสไลด์ติดมัน <laughs> ตัวนี้ก็เดินเล่น ตัวนี้กินน้ำ รายละเอียดดีมากอะ สวยมาก อ่ะตัวนี้ลงไปทำอะไร จะลงไปกินข้างล่างเหรอ จะลงไปซะละ โอเคเดี๋ยวเรามาเร่งเวลาดีกว่าครับให้มันวิจัยเสร็จไวๆนะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เราจะได้ไปขุดฟอสซิลอันใหม่มาสักที ember สิ โอเค สามารถไป ขุด ember ได้ฮะ Pyroraptor นี่ไงที่มันล็อกใน part ก่อน ทีมวิจัยเราจะเอาคนนี้ แล้วก็คนนี้ โอเค รอ งานวิจัยการอัปเกรดสิ่งปลูกสร้างกำลังจะเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราเร่งเวลาครับเพื่อให้มันเสร็จไวๆ โอเคเรียบร้อยฮะ ทำการอัปเกรด อันนี้จะเป็นการสกัดฟอสซิลได้เยอะขึ้นนะครับจาก 10 เป็น 17 อันนี้จะเก็บฟอสซิลก่อนสกัดได้เยอะขึ้น 18 เป็น 24 ผมเอาสกัดได้เยอะขึ้นแล้วกัน แล้วก็อันนี้นะครับศูนย์สำรวจ อันนี้เก็บรวบรวมฟอสซิลได้เยอะขึ้น 50% นะครับ แล้วก็นี่ Staff Center ลดเวลาการพักของนักวิทยาศาสตร์ครับ 10% จัดไป พักน้อยๆ ทำงานนานๆ และก็สุดท้ายครับ Ranger Team Advanced Scanner ครับ อันนี้จะลดเวลาการสแกนไดโนเสาร์ 90% จัดไป เรียบร้อย ตอนนี้ก็ทำงานได้ดีขึ้น ทั้งหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเกรดเพิ่มดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้พนักงานว่าง มีอะไรบ้าง อันนี้ Control Center ครับ สร้างสิ่งก่อสร้างได้ถูกลงนะ Control Center ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการทำงานของ Staff นะครับ อันนี้ Fossil Center วิจัยไวขึ้น แล้วก็วิจัยถูกลง Control Center ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น Control Center ได้รับการกระตุ้นนะครับ ให้ดีขึ้น มีการปรับปรุงค่าใช้จ่าย Staff รวมถึงสิ่งปลูกสร้างพิเศษแก่ Staff นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเพิ่ม limit สิ่งปลูกสร้างให้แก่ Staff แล้วก็พานักวิทยาศาสตร์ไปฝึกอบรมนะครับ ให้ไปเลเวล 2 ได้ อันนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราอัพอันนี้แล้วกันนะ โอเค ต่อจากนี้นักวิทยาศาสตร์ของเราจะฉลาดขึ้น นิดนึง เดี๋ยวเร่งเวลาครับ แล้วก็รอให้ฟอสซิลมาส่ง โอเค เอมเบอร์มาส่งแล้ว เราก็ไปทำการสกัดนะฮะ ว้าว เป็นขนนกเลยฮะ ไม่เป็นกระดูกนะ สกัดมา นักวิจัยของเรา คนนี้ ไปคนเดียว แล้วก็ ผมว่าจะขุดเพิ่มดีกว่า เพราะว่า ขุดที่เดียวจีโนไม่น่าพอนะครับ เราต้องขุดเพิ่ม อันนี้ปลดล็อกแล้ว เราก็ ส่งทีวิจัย โอเค 2 รอบน่าจะเต็มนะครับ <laughs> เครื่องบินเพิ่งกลับมาเนี่ย แล้วมันก็ไปอีก <laughs> มันด่าแล้วมั้งเนี่ย กูเพิ่งมาถึงกาแฟยังไม่ได้กินยังไม่ได้พักเลย โอเคที่เราวิจัยเมื่อกี้เสร็จแล้ว ในวิชาเราเป็นไงบ้างสามารถอัพได้ยัง ไหนดูซิ คนนี้ไม่ว่าง คนนี้อัพได้นะฮะ เราไปที่ Genetics และการให้มันสุดๆเรียบร้อยเก่งขึ้นนิดนึง แล้วก็ รอนะครับเหมือนเดิม โอเคเอมเบอร์มาส่งนะครับเรามาทำการสกัด ว้าวได้เยอะเลย อันก่อน69อันนี้ต้อง100แน่ๆจัดมา เราก็ส่งนักวิจัย โอเคคนเดียวเหมือนเดิม แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ของเราเมื่อกี้ครับที่ไปขุด เราก็จะอัพเลเวลให้เขา เอาเป็นโลจิสติกแล้วกัน เรียบร้อย ตอนนี้ก็รอครับให้จีโนมของไพโรแรปเตอร์ได้ 100% นะ ระหว่างนี้ผมว่าเราสร้างกรงดีกว่า ผมจะไว้ข้างกรงของไดเมโทรดอนเนี่ย เชื่อมต่อกันเลย แล้วก็ให้มันกรงใหญ่ๆ เอาเป็นสัก 3x3 น่าจะได้ โอเค โอ้โหรู้สึกว่าจะเล็กกว่ากรงของไดเมโทรดอนนะ ผมว่าเราต้องขยาย ต่อเติมเข้าไปสัก 3x4 เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวผมจะลบต้นไม้ออกฮะ ผมว่าเสียตังค์กับไอ้ ค่าตัดต้นไม้เนี่ยเยอะนะ <laughs> ดูดิเป็นแสนอะแต่ละที ถ้าลบหมดแมปนี่น่าจะเป็นล้าน เป็นล้านเลยเลยพี่ โอเคแล้วเราค่อยเพิ่มมาใหม่นะฮะ ประมาณนี้ก่อนแล้วก็เราจะเพิ่มน้ำเข้าไป ให้เป็นแม่น้ำ สวยๆงามๆ พอได้อยู่เนียนๆ แล้วก็เราเพิ่ม Ranger Post เข้าไป แล้วก็เราส่งทีม Ranger ครับ มาตรวจสอบ ตรงนี้ ให้เขาดูแลไดโนเสาร์ของเรานะฮะ แล้วก็จีโนมนะครับ จะได้และเรียบร้อยฮะ 100% Pyroraptor เราก็จะสร้างมัน
I think with a little research, we should be able to get a batch of Pyroraptors ready for release.
ผมคิดว่าด้วยการวิจัยนิดหน่อย เราสามารถสร้างกลุ่มไพโรแรป เตอร์พร้อมปล่อยได้
All right then, let's get a team on it.
มาเริ่มกัน เลย
It may not be easy, but it is necessary.
มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็จำเป็น
<laughs> Can you imagine what would have happened already to this facility without us being here?
คุณลองนึก ภาพออกไหมว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากไม่มีเราอยู่ที่นี่
I'd rather not.
Me either, so let's stay on task.
ไม่ดีกว่า ผมเหมือนกัน
Biosyn needs us,
ไปทำงาน กันเถอะ ไบโอซินต้องการเรา
and the dinosaurs need us even more.
และพวกไดโนเสาร์ต้องการเราเหมือน
The Pyroraptors are going to require an enclosure.
กัน ไพโรแรปเตอร์จะต้องมีกรง ขัง
Let's try and make it as suitable as we can for them.
งั้นเรามาทำให้เหมาะกับมันกันเถอะ
The last thing we need is for these animals to be irritated.
สิ่ง สุดท้ายที่เราต้องการคือ ทำให้สัตว์พวกนี้หงุดหงิด จะทำให้มันหงุดหงิดทำไมล่ะ โอเค มาสร้างครับ แต่ว่าถ้าเราสร้างตรงนี้เนี่ย เราจะไม่เห็นไพโรแรปเตอร์เปิดตัวนะ มันต้องเข้ามากัดกับไดเมโทรดอน แต่เราสร้างแบบว่าให้มันขึ้นเครื่องมาส่งตรงนี้ได้อยู่ แต่ว่าไม่ดีกว่าฮะ ผมจะ ทำการย้าย โรงเพาะไดโนเสาร์ครับ ไปไว้ฝั่งนู้น จะได้ไม่ต้องสร้างเพิ่ม ประหยัดฮะ โอเค แล้วก็ เชื่อมต่อครับ เส้นทางออกไป ให้สวยงาม ทั้งหมดที่ทำเพื่อให้ได้ดูการเปิดตัวของไพโรแรปเตอร์นะ <laughs> โคตรลงทุนเลย เดี๋ยวเราสร้างไอ้นี่ดีกว่านะครับ ผมลืม Research Outpost ให้มันมองเห็นทั้งสองกรงนะ เพื่อประหยัดตังค์อีกแล้ว เชื่อมต่อ Hyperloop เรียบร้อย แล้วก็ ไม่เชื่อมดีกว่า เอาไว้แค่นี้พอ ไม่เชื่อมเป็นวงกลมนะฮะ ขี้เกียจ โอเค เรามาสร้างไพโรแรปเตอร์อ้าว แล้วใครมันกัดรถ <laughs> ไดเมโทรดอนมันกัดรถ อย่าซนดิ คนกำลังจะสร้างเพื่อนมาให้เนี่ย กรงข้างกัน โอเค มาดูไพโรแรปเตอร์ครับ ดัดแปลงจีโนมสิ รู้สึกว่าจะแย่นิดนึง ดัดแปลงได้2อันนะ อันนี้จะช่วยลดอัตราการสูญเสียเลือดจากการอดอยากนะแล้วก็ ความถี่ในการกินอาหารนะครับ แล้วก็เพิ่มให้มันเต็มแล้วกันให้มันตรงกลางนะฮะ แล้วก็ตรงนี้อายุยืนขึ้นนะครับ เราใส่มาหมดเลย อันนี้ก็แดงนะฮะ มันต้องทำการวิจัยถึงจะ ปรับได้ อันนี้จะสามารถอยู่กับสายพันธุ์อื่นได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นอัลฟามันจะสามารถทำให้ทนต่อสายพันธุ์อื่นได้ รวมถึงลดอัตราการโจมตี Ranger Team ด้วยฮะ ยังดีกว่า เดี๋ยวมันต้องรอนะฮะถ้าไปวิจัยอีก เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันผมไม่ให้เลี้ยงกับสายพันธุ์อื่นอยู่แล้ว โอเคประมาณนี้ฮะ แล้วก็ทำการ เพาะพันธุ์มันขึ้นมา โอเค รอครับ เรามาเลือกไข่นะ ไข่ฟองแรกดีงามนะครับ ฟองนี้แดงเลย ไม่สามารถอยู่ร่วมกับตัวอื่นได้ แล้วก็โจมตี Ranger Team แล้วก็หวงถิ่นนะครับ แล้วก็อันนี้หวงถิ่นดุแล้วก็ไม่ชอบสปีชีส์อื่น อันนี้เหมือนอันที่สอง อันนี้เหมือนอันที่สองนะครับงั้นก็ผมจะเอาอันที่สองแล้วก็อันที่สี่ <laughs> ลิ้นพันแล้ว โอเคเราก็ ทำการเพาะพันธุ์มันขึ้นมา รอครับ ตอนนี้ก็ จะออกมาเป็นตัวแล้ว เร่งเวลา อะไรเนี่ย เอ้า ทำไมกะลิไมมัสมาอยู่ข้างนอก โอ้โหตอนไฟดับแน่เลยฮะมันหลุดมาได้ไงวะเนี่ย ตั้งนานเนี่ยจะตาย <laughs> ไม่ได้กินอาหาร โอเคก็ดื้อออกมาเนาะ ได้ใช้แล้วฮะ Ranger Team เฮลิคอปเตอร์ มาให้ไวเลย ทำไมมันดื้อจังวะ เดี๋ยวก็ปล่อยแห้งซะหรอก ยิงมัน Ranger <laughs> และยิงไม่โดน skill กากมากโอ้เรียบร้อยฮะ คว่ำไปแล้ว เราก็ส่งเข้ากรง
En route to collect the asset.
อย่าออกมาเล่นแบบนี้สิ เอา ใครป่วยเนี่ย ไดเมโทรดอนป่วย โหอาหารเป็นพิษแน่เลย นี่ไง
Transit has commenced.
ติดเชื้อ เราต้องให้คุณหมอครับมา ทำการฉีดยา โอเคแล้วก็ ranger อ่ะไม่ได้ ลบอันนี้ออกก่อนนะครับ งานเขาเต็ม อ่ะ มาล้างอาหารให้ดีๆฆ่าเชื้อซะ จะได้ปลอดภัยต่อสัตว์
Transportation complete.
หมอเป็นไง อาการน้อง ตอนนี้นอนไปแล้ว เป็นพยาธิดีว่ะ เราต้องทำการวิจัยนะครับพยาธิปากขอนะ โอ้โหพนักงานก็เหนื่อย แล้วก็รอครับให้วิจัยเสร็จ แล้วก็ Ranger Team กลับมาทำงานตรงนี้ โอเค เดี๋ยวรอตอนเช้านะครับผมถึงจะปล่อยไพโรแรปเตอร์นะเพราะว่ามันมืดมองไม่ชัดนะครับ ระหว่างนี้ก็ รอวัคซีนนะครับมาฉีด เร่งเวลาหน่อยแล้วกันจะได้เสร็จไปไวครับสงสารน้อง จะกลัวจะตายกันเนี่ย ยาเสร็จแล้วเราก็ส่งคุณหมอมาฉีดครับ สัตวแพทย์ของเรา เร็วๆน้องจะตาย แล้วก็อันนี้เราติ๊กไว้ให้สัตวแพทย์เขาได้ดูแลครอบคลุมนะ อ่ะ งานเต็มอีก โอเคดูเท่านี้ไปก่อน มาฉีดไวๆคุณหมอ เร่งมือเข้าทุกนาทีมีค่า ฉีดยาให้กับสัตว์อปิชอปิช <laughs> เสียงฉีดทุเรศมาก มาดูตรงนี้สิ ลุยน้ำไป ขับช้ามาก เร็วเข้าน้องจะตุยกันเนี่ย ถึงกับนอนครับน้องไม่ไหวแล้วเป็นเป้านิ่งอปิชอปิช <laughs> เกลียดเสียงฉีดยา โอ้โหเข็มยังติดตูด น้องวิ่งได้แล้วเย่ น้องหายป่วยนะครับเท่านี้ก็ ชื่นใจ ตอนนี้ก็รอตอนเช้าครับ กันต่อนะเพื่อปล่อยไพโรแรปเตอร์ เร่งเวลาเหมือนเดิมนะครับ พร้อมจะปล่อยแล้ว เรามาปล่อยกันเลยครับฉันเลือกนายไพโรแรปเตอร์ มาแล้ว ที่เรารอคอย สวยมาก
I'm going to need your help.
ผมต้องการให้คุณช่วย
Some of my operatives managed to obtain dinosaurs from Isla Nublar,
มีเจ้าหน้าที่ของผมเนี่ย ได้ นำไดโนเสาร์มาจาก อิสลานูบรา
and now I think it's the right time to bring them here.
และตอนนี้ ผมคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสม ที่จะพาพวกมันมาที่
We can accommodate them, right?
นี่ เรา สามารถรับพวกมัน
Because I really don't want to let this opportunity pass us by.
ได้ใช่ไหม เพราะผมไม่อยากพลาดโอกาสนี้ไปจริงๆอ่ะ มีไดโนเสาร์มานะครับ แอนไคโลซอรัส อาเพโทซอรัส แล้วก็สติ๊กกี้โมล็อกนะฮะ เราต้องเตรียมกรงให้พวกมันนะ แต่ว่าตอนนี้ขอดูไพโรแรปเตอร์ก่อนนะ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์จากยุคครีเทเชียสตอนปลายนะครับ ที่จริงไม่ได้ตัวใหญ่แบบในหนังแบบนี้นะ มันสูงแค่ครึ่งเมตรครับ แล้วก็ยาวประมาณ 1-2 เมตรเองนะ ในหนังทำเวอร์ไป เขาชอบป่ามากๆ แล้วก็ต้องมีเหยื่อครับ เราก็ใส่เหยื่อเข้าไป ต้องเป็นเหยื่อที่มันล่าได้นะ ไม่ชอบเหยื่อที่วางแบบไดเมโทรดอนนะ ชอบแบบล่าเอง แล้วก็ใส่ป่าครับ ตอนนี้มันยังเดินไม่ทั่ว เราใส่มาก่อน กะเอานะ ให้มันพอดีกับมัน อันนี้ก็ใส่ไปก่อนนะครับ เผื่อมันเดินมา มันเดินมาเห็นก็จะโอ้โห ปลาเยอะจังเลย แล้วก็ไม่ต้องการอีก ใส่เข้าไป ให้สวยงามนะครับ น่าจะพอแล้วไหม อ่ะ แถมให้นิดนึง กลัวไม่พอ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอมันเดินทั่วมันก็จะ สำรวจกรงของมันนะครับ แล้วก็น่าจะพอใจเอง มีตัวหนึ่งล่าเหยื่อนะครับ ได้อาหารไปแล้ว เรามาดูพฤติกรรมของมันต่อนะครับ ก็มีการ อย่าพึ่ง <laughs> ยังไม่รับมา ฝากไว้ก่อน มาดูพฤติกรรมของมันนะครับ มีการร้องใส่กันบ้าง ตัวนี้ก็เดินเล่นนะครับ อยากเห็นมันล่าเหยื่อ เมื่อกี้ดูไม่ทัน สวยมากฮะ ขนสีแดงสมชื่อครับ ไพโรแรปเตอร์ หัวขโมยไฟโอลิมปัส ชื่อโคตรเท่ ตัวนี้ไปล่าแล้ว หรือเปล่า จะวิ่งไปไหนวะ วิ่งวนไปวนมา อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีตัวต่อสู้กัน แย่งตำแหน่งจ่าฝูงแน่ๆเลยครับ มาดูนะครับ ศึกไก่ชน มา จะเป็นยังไง จ้องอยู่นั่นแหละ เป็นปลากัดหรือไง ดูเชิงกันอยู่นะครับ แล้วก็ไม่สู้นะ <laughs> เลือกที่จะไม่สู้ เหมือนจะ อาเพโทซอรัสมา อย่าพึ่งฮะ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เหมือนจะอยู่กับสายพันธุ์เดียวกันได้ แต่ว่าเกลียดสายพันธุ์อื่นนะครับ ที่เราเลือกมานะ ทำอะไร มันสวยและ น่ารักมากอะมันคุยกันนะ แล้วมันก็กระโดดใส่กัน โอเค ตัวนี้จะไปล่าเหยื่อใช่ไหม นั่นเลยฮะ ดูภาษากายมันออก อือหือ เท่มาก มันสวยมากฮะ เหมือนไก่งวงขนาดยักษ์ อย่าพึ่งฮะ เรากำลัง enjoy กับการดูไพโรแรปเตอร์นะครับ ตัวอื่นอย่าพึ่ง ว้าว งดงามจริงๆฮะ วันนี้ก็ เอ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย กินน้ำแล้วบัก อย่าพึ่ง ใจเย็น กินน้ำแล้วบักตัวติดกันนะ สิงร่าง นี่ก็เรียกแฝงร่าง
Last kiss before the bliss, 'cause I would rather plunge and chase the night and let out the legends and face this time without you, dear. Yeah, my darling, tear it up and burn it down and meet me in the afterlife.